สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมรุ่งโรจน์ใจอ่อนน้อมประจำวันจันทร์ที่เจ็ดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ประเด็นที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ครับหลังจากกรุงเทพมหานครและประเทศไทยเองหลายภูมิภาคนะครับเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัวสิ่งที่กังวลกันหลังจากมีการแพร่ระบาดของโควิดในพื้นที่เชียงรายเชียงใหม่นะครับจากกลุ่มผู้ที่ลักลอบเข้าเมืองมาแล้วก็มี การติดเชื้อนะครับรวมไปถึงการต้องกักตัวเพิ่มเติมนั้น หากมองไปแล้วความเชื่อมั่นของภาคประชาชนรวมไปถึงภาคธุรกิจจะเป็นอย่างไรที่ผ่านมานั้นก่อนหน้านี้เองก็มีความกังวลจากหลายฝ่ายนะครับโดยเฉพาะการเข้าสู่ช่วงอุณหภูมิที่เย็นขึ้นครับอาจทำให้เชื้อโควิดนั้นสามารถอยู่ในพื้นที่สาธารณะต่างๆได้ยาวนานขึ้นกว่าช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาครับซึ่งก็เป็นประเด็นที่หลายฝ่ายกังวลนะครับหลังจากมีการ เดินทางของผู้ที่ลักลอบเข้าเมืองมานะครับแล้วก็ทำให้ มีผู้ติดเชื้อนะครับรวมไปถึง การเดินทางด้วยเครื่องบินจากสนามบินนะครับ นานาชาติเชียงใหม่แล้วก็เดินทางมายังสนามบินดอนเมืองนั่นเองครับซึ่งทางนี้เองการแพร่ระบาดนะครับที่เกิดขึ้นนั้นในส่วนของฝากฝั่งนักลงทุนเองในตลาดทุนนะครับก็ยังคงมองว่าประเด็นดังกล่าวนั้นไม่น่ากังวลครับซึ่งเชื่อมั่นว่าการบริหารจัดการของรัฐบาลจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ครับเนื่องจากมีการสืบสวนสอบสวนโรคที่ชัดเจนโดยทางด้านคุณไพบูลย์นรินทรางกูรครับประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยท่านเองนะครับได้เปิดเผยกับทางสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่าการแพร่ระบาดของโควิดในรอบที่สองที่เกิดขึ้นนะครับภาคตลาดทุนนั้นไม่ได้มีความกังวลมากนักครับเนื่องจากจำนวนผู้ที่ติดเชื้อเข้ามายังประเทศไทยเอง ไม่ได้มีจำนวนมากและรัฐบาลเองยังสามารถควบคุมดูแลสถานการณ์ได้โดยเฉพาะการสืบสวนโรคนะครับแหล่งที่มาและก็มีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนนั่นเองครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าประเด็นของนักลงทุนนั้นไม่ได้กังวลนะครับซึ่งก็จะเป็นไปตาม ในตลาดทุนไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเองหรือยุโรปเองที่ยังมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องแต่ตัวดัชนีในตลาดทุนนะครับก็ไม่ได้ปรับ ลดนะครับโดยปัจจัยหลักที่สนับสนุนก็ยังคงเป็นด้านการผลิตวัคซีนที่เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นฝั่งอังกฤษก็ดีฝั่งสหรัฐอเมริกาก็ดีรวมไปถึงฝั่งรัสเซียที่เริ่มมีการ ฉีดวัคซีนครับซึ่งจะเป็นผลดีต่อตลาดทุนนะครับในการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจซึ่งคุณไพบูลย์เองก็มองครับว่า ประเด็นการแพร่ระบาดนั้นจะแตกต่างจากข่าววัคซีนที่มีผลต่อตลาดทุนอย่างชัดเจนนะครับเพราะเรื่องดังกล่าวนั้นไม่มีความน่ากังวลและอย่างไรก็ตามมองว่าปัจจัยบวกต่างๆที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางภาครัฐที่สนับสนุนนะครับอย่างต่อเนื่องก็เชื่อว่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยค่อยๆฟื้นตัวและก็จะเป็นผลดีต่อตลาดทุนและนักลงทุนในปีหน้าด้วยครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นของทางฝั่งภาคนักลงทุนนั่นเองนะครับขณะที่ฝั่งประชาชนเองทางทีมงานของเราก็ได้มีการลงพื้นที่สอบถามประชาชนที่เดินทางนะครับโดยเฉพาะผู้โดยสารที่ใช้การเดินทางด้วยเครื่องบินครับซึ่งจากการลงพื้นที่ในสนามบินดอนเมืองนั้นผู้โดยสารส่วนใหญ่ครับก็ มั่นใจนะครับมาตรการการ ตรวจของภาครัฐนะครับและสนามบินที่ยังคงเข้มงวดเกี่ยวกับการตรวจวัดไข้ครับขณะที่ประชาชนบางส่วนเองก็มีความกังวลครับเกี่ยวกับ การใช้บริการด้วยเครื่องบินนะครับเพราะหลังจากเกิดเหตุที่มีผู้โดยสารติดโควิด สิบเก้า ใช้บริการนะครับมาลงที่สนามบินดอนเมืองทำให้บุคคลในเที่ยวบินนั้นต้องมีภาวะที่ได้รับความเสี่ยงครับและต้องไปตรวจโรคกักกันนะครับซึ่งก็ถือว่าในประเด็นนี้ก็อยากให้ภาครัฐเพิ่มมาตรการต่างๆให้มีความมั่นใจและอุ่นใจมากขึ้นอย่าลืมครับคุณผู้ชมเองก็ต้องระมัดระวังการ์ดอย่าตกครับในส่วนของ แอปพลิเคชันไทยชนะนะครับก็ยังคงสำคัญในการควบคุมโรคต่างๆเพื่อสืบสวนที่มาและจะทำให้ประเทศไทยรอดพ้นการแพร่ระบาดครั้งที่สองนี้ไปครับนี่ก็คือประเด็นที่ผมมาฝากในวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับจับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.